สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำเหยื่อปลอม เหยื่อผิวน้ำนะครับเป็นกบทำด้วย ยางพารานะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมก็จะมี ที่สำคัญเลยคือ น้ำยางพารานะครับผม หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไป แล้วก็ น้ำส้มสายชูนะครับผม แล้วก็ขวดน้ำครับตัดเพื่อที่จะเอาน้ำยางพาราและน้ำส้มสายชูใส่นะครับ แล้วก็ แบบนะครับ แบบกบนะครับเราสามารถปั้นเอาเองด้วยดินน้ำมันก็ได้หรือหล่อเป็นปูนปลาสเตอร์ก็ได้นะครับแล้วแต่ เริ่มกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเราก็เทน้ำยางพาราใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ซึ่งผมก็เทไว้เรียบร้อยแล้วนี่นะครับผม แล้วก็เท น้ำส้มสายชูนะครับ ใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้เหมือนกัน เทไปเลยให้ เยอะๆเลยครับเพื่อที่จะจุ่มแบบที่เราชุบน้ำยางพาราไว้แล้ว นี่นะครับ ต่อมา เราก็นำแบบนะครับ จุ่มไปที่น้ำยางพาราได้เลย
จุ่มให้มิดตัวเลยนะครับ สลัดน้ำยางพาราที่มันย้อยนะครับผม ครับ พอจุ่มเสร็จแล้วเราก็นำไปจุ่มน้ำส้มสายชูเลยนะครับผม นี่นะครับ
จุ่มเพื่อที่จะทำให้น้ำยางพารากับน้ำส้มสายชูนะครับเกิดปฏิกิริยากัน เกิดเป็นการแข็งตัวนะครับอย่างรวดเร็วนี่นะครับ แล้วเราก็เอาไปตากไว้นะครับหาโฟมก็ได้ครับเพื่อที่จะเสียบไม้ลงไปได้ นะครับ ทำอย่างนี้ซ้ำๆกันสักประมาณสัก 4-5 รอบนะครับผมแล้วแต่ ความเข้มข้นของน้ำยางพารา แต่ละยี่ห้อนะครับผม นี่นะครับ สะเด็ดน้ำยางพารานะครับ แล้วเราก็มาจุ่มน้ำส้มสายชูเลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับมันก็จะเกิดการ แข็งตัวอย่างรวดเร็ว เราก็ตากไว้ ทำซ้ำอย่างนี้ประมาณสัก 4-5 รอบมานะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็จะมา ทำตัวเบ็ดกันนะครับผมเบ็ดที่จะใส่ไว้ที่กบนะครับผม อย่างแรกที่เตรียมนะครับผม ก็จะมีตะกั่วนะครับตะกั่วที่เชื่อม ไฟนะครับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ตะกั่ว เบ็ดนะครับผม เบ็ด2ทางนะครับ ใช้ขนาด ให้พอดีกับตัวเหยื่อนะครับแล้วแต่ว่าเบอร์ถ้าเหยื่อตัวใหญ่เราก็ใช้เบ็ดตัวใหญ่นะครับลองเอา ตัว กบยางเอาไปเทียบดูนะครับผมบางคนเผื่อบางคนปั้นไม่เท่ากันขนาดไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ มี ตัวลูกหมุนนะครับผม นี่นะครับตัวลูกหมุน แล้วก็ใบปลิวนะครับ ถ้าไม่ใช้ใบปลิวอาจจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้หรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ผมจะใส่นะครับ ก่อนตอนแรกเลย นำมาตัวลูกหมุนนะครับใส่ไปที่เบ็ดก่อนนะครับผม ใส่เข้าไปเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อจากนั้น เราก็จะติด ใบปลิวนี้เข้าไปเพื่อที่จะ ให้มันตีน้ำด้านหลังนะครับผม เดี๋ยว ก็จะเอาตะกั่วนี่นะครับ สอดเข้าไปที่ในตัวลูกหมุนอย่างนี้นะครับ นำเอาใบปลิวนะครับผมไปติดไว้ที่ส่วนด้านล่างของเบ็ดนะครับผม แล้วคราวนี้เราก็เริ่ม พันตะกั่วนะครับ รอบเลย พันรอบนะครับ ตะกั่วนี่พันเพื่อที่จะถ่วงน้ำหนัก ตัวเหยื่อนะครับให้โยนออกไปได้ไกลด้วยนะครับผม แต่ถ้าเราพันเยอะมากนี่มันจะหนักเกินจะทำให้ตัวเหยื่อเนี่ยจมน้ำได้ งั้นเราก็พันพอประมาณนะครับเท่าคิดว่า มันพอแล้วมันหนักพอแล้วเราก็พอนะครับ ของผมนี่พันสักประมาณ5รอบนะครับ 5-6 รอบ นะครับ พอพันเสร็จแล้วนะครับ ต่อไป ผมก็จะเอาลวดของปลายอันที่อยู่ตรงนั้นนะครับมาหมุนบิดเข้าหากัน บิดเข้าหากันให้ขาดไปเลยนะครับผม แล้วมันจะพอขาดแล้วมันก็จะอยู่เองนะครับอยู่แน่นเลย ครับ ขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ตัวเบ็ด ใส่ตัว เหยื่อปลอมของเรานะครับผม ครับผมตอนนี้ กบของเราก็เริ่มแห้งแล้วนะครับผม นะครับ ทั้งสองตัวเริ่มแห้งแล้วต่อไป เราจะมาแต่งลายของกบกันนะครับผม ก็คือ เราก็เอาสีนะครับ ผสมกับน้ำยางพาราแล้วก็เอาไปแต้ม ไว้ที่ตัวกบนะครับเพื่อจะให้เกิดลายขึ้นมานะครับผม ตัดออกเลยแต่ถ้าใครกลัวมันลอก แกะแบบออกมายากนะครับผมก็ใช้วิธีผ่าหลังเอาก็ได้นะครับ หรือว่าใครมี ความชำนาญก็ ลอกออกมาได้เลยนะครับ ของผมใช้วิธีผ่าหลังนะครับ แล้วก็ค่อย เอาตัวยางพารามาติดอีกที